สวัสดีจ้าทุกคน ข้าวฉันได้ 110 วันแล้วอ่ะ ฉันใส่ กข 85 นะ ข้าวเจ้า ล้มกันเยอะเลย แต่ตามนี้นะมันลึก น้ำยังมีอยู่เนี่ย กำลังวิด เมื่อวานก็วิด วันนี้ก็วิด ข้าวพันธุ์นี้มันจะเนี่ย มันไม่ยอมสุกนะ ถ้ามีน้ำ เพราะว่ามันสมบูรณ์นะ มันสมบูรณ์ แล้วก็สามารถบำรุงได้เรื่อยๆ เลย ฉะนั้นเราจะเกี่ยวอีกประมาณอีก 10 วันแหละ หรือไม่ก็ 7 วันนะ ถ้าสุกอะนะ ถ้าว่าเกี่ยวพลับพลึงก็อีก 4-5 วันนั่นแหละ ต้องหมั่นวิดน้ำออกให้เกลี้ยงเลย เพราะว่าดินจะได้แห้งแล้วก็สามารถอัดฟางได้ แถวนี้ก็น้ำข้างๆ เนี่ยน้ำจะแห้งก่อน ตรงกลางน้ำฝนตกอะ ตกทุกคืนแหละช่วงเนี้ย แต่ว่าข้าวพันธุ์อื่นของเขาที่ 100 วันนะ เขาเกี่ยวกันหมดแล้วนะ อันนี้ยังเลยอ่ะ นานน้อยนัก อายุนัก ที่ว่านักเนี่ย อายุนานกว่าเพื่อนเลย ตอนแรกน้ำแห้งอยู่หลายวันหรอก นี่ฝนตกลงมาเลยต้องวิดอีกอะ คนเราอะนะ คอยวาสนาได้ไม่หรอกนะ คอยให้มันแห้งเองได้ไม่หรอก ความพยายามอยู่ที่ไหนนะ ความสำเร็จก็อยู่ตรงนั้นแหละ คนเราก็ให้มือให้เท้ามาแล้วนะ เราก็ต้องใช้สมองใช้ปัญญาเรา คอยให้คนนู้นคนนี้เขามาช่วยเหลือนะ คนอื่นเขาอาจจะมีนะ แต่เราก็ต้องทำเราเอง ทำด้วยตัวเอง ไม่ย่อท้อ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะ ที่ว่ามีชีวิตปากกัดตีนถีบนะ คนเราก็ต้องสู้ ออกมาตากแดดบ้างนะ ออกมาตากแดดบ้าง ได้วิตามินดีนะ วิตามินดีนะ มีประโยชน์ต่อร่างกาย สุขภาพแข็งแรง อายุยืน เราได้ใช้เวลาในโลกมนุษย์นานๆ นะ ใช้อย่างมีความสุข วันนี้ก็ต้องจบคลิปเท่านี้แล้วว่ะ สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมคลิปฉันจนจบนะ ขอบคุณมากๆ จ้า สวัสดีจ้า